สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็มาเจอกับเซียนส่องอีกแล้วนะคะเมื่อนี้กะมาพอกันคลิปที่สามแล้วเนาะคุณพ่อคุณแม่ เห็นตาหนาเซียนส่องกับยาฝ่าเบื่อกันนะคะ คลิปนี้นะคะเซียนส่องมีแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากอีกเช่นเคยค่ะจังใดผู้ใดเข้ามาแล้วนะคะ ขอความกรุณาเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะให้เซียนส่องได้มีกำลังใจนะคะ ในการเฮ็ดคลิปการหาแนวทางมาฝากคุณพ่อคุณแม่เนาะคลิปนี้นะคะเซียนส่องจะพาคุณพ่อคุณแม่นะคะ มาตามแนวทางความฝัน แนวทางความฝัน แนวทางตัวเลขจากลุงนอนนาค่ะ หลังจากงวดที่ผ่านมาเนาะคุณพ่อคุณแม่ เข้าเต็มๆนะคะเจ็ดแปดเต็มๆนะคะ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งในคลิปเนาะลุงก็วางสิละเออปูมาเขียนให้นะคะ หก แต่โตกลางนี่จักสิเป็นสามหรือเป็นเจ็ดแต่ในความรู้สึกของลุงนอนนารู้สึกว่าจะเป็นเจ็ดมากกว่านะคะก็เลยเขียนไว้แบบนี้นะคะหกเจ็ดแปดนะคะก็เข้าเจ็ดแปดล่างตรงๆนะคะ อันนี้หลักฐานเก่าออกมาโชว์ให้กันเบิ่งเนาะคุณพ่อคุณแม่จะได้จับทางถือว่าจะเป็นตาจับจังไดนะคะ แล้วเมื่อนี้นะคะเซียนส่องได้ยินว่า ปู่มาเขียนให้ตั้งแต่คืนต่องวดเลยนะคะ รอบนี้สามโตชัดเจนบ่ต้องเป็นปริศนาบ่ต้องว่าโตกลางสิเป็นเลขหยังนะคะ ปู่เขียนให้ตั้งแต่คืนต่องวดสามตัวตรงๆนะคะ เดี๋ยวจะพาไปฟังจากปากลุงนอนนาเนาะว่าปู่เขียนว่าจังไดนะคะ บอกว่าจังไดแน่นะคะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่ตั้งใจฟังดีๆ รายละเอียดนะคะ จะอยู่ในคลิปนะคะ ตั้งใจฟังลุงนอนนาเว้าดีๆเนาะอ่ะบ่เว้าหลายใหญ่ห่างเฮาไปฟังพร้อมๆกัน และก็ซอยกันตีไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับลุงนอนนาครับผม
อ่าอ่าสำบายดีสำบายดี
สำบายดี <laughs> โอ้ยกันเนาะ มือใดก็ มืดมืดคำคำจักสิท่านว่าท่านมือนี่ก็ได้แนวทางลาวพัฒนาแต่ว่ายังบ่ฮู้คือกันว่าได้หรือบ่ได้ นะครับยังบ่ทันได้ฮู้แต่ว่าที่แน่ๆงวดที่ผ่านมา เป็นยังไงลุงหกเจ็ดแปด <laughs> อีหลี เมื่อกับเพิ่นเขียนให้คักกว่าเนาะหกเจ็ดแปดเนาะ
เออ
เลขตัวที่เพิ่นเขียนให้นี่ต้องระวังเลยล่ะ
ว่าจังว่าอย่าถิ่มยังว่าตัวตัวทานเพิ่นให้ต้นๆนั่น
ครับ
เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังดอก
ครับ
มันเป็นมาจังได
หมายถึงไอ้ตัวหกเจ็ดแปดนี่บ่
อืม
โอ้ เนี่ยมันก็ ตัด กับเพิ่นเขียนยื่นมาให้บ่แม่นบ่ครับ
เออแม่น
นะครับออกเจ็ดแปดตัวออกล่างเนาะครับงวดนี้เนาะ
ล่าง
ออกล่างในขณะที่หลายๆสำนักรู้แต่ว่าเลขลุงนอนนาออกตรงๆนะครับ
อืมบ่ได้บ่ได้ซับ
ครับ
ออกตรงๆ
บาดนี้เป็นยังไงครับลุงต่องวดเลยบาดนี้เดี๋ยวมันสิบ่ทันการมัน
เล่ากับสามกษัตริย์มาเลยเนี่ย
สามกษัตริย์
มาเลย มาหาเลย
สามกษัตริย์บ่ครับ
อืม
ถ้าเป็นสมัย
ชีผ้าขาวแล้วก็ปู่แล้วก็ท่านยมนะมา
โอ้ มาเทิงสามบาทนี่
มาทั้งสามเอาเป็นยังค่อยไปเปลี่ยนเลขปู่ว่าซั่นชีผ้าขาวนั่นให้ไปออกเล่านำว่าซั่น
ครับ
เลขเพิ่นน่ะอันหนึ่งแปดศูนย์ก็เลขชีผ้าขาวนั่นล่ะว่าซั่น
โอ
เพิ่น้ให้ลูกน้องเพิ่นเพิ่นให้ลูกน้องเพิ่นมา
หนึ่งแปด ครับ
กับหาหนึ่งกับแม่นแม่นสิบห้าน่ะกับแม่นว่าซั่น
ก็แม่นของปู่ชีปะขาวเท้าปู่ชีปะขาว
ท้าวชีผ้าขาวอันท่านยมมันเพิ่นมาล่าเพิ่นพาไปเพิ่นบ่ได้อยู่เพิ่นไปเฮ็ดงานเพิ่นเพิ่นพาไปเบิ่งพุ่นละหม่องเพิ่นเฮ็ดงานพุ่นละ
ครับ
มันเป็นโอ้อันนี้ทำผิดอีหยังอีหยังอีหยังเพิ่นบอกเบิด
ครับ
เออเออเอาซั่นกันหลายกะบ่เป็นหยังซั่นดอก
ครับ
บอกกับเราเราก็พาเราพาไปเบิ่งงานเราล่ะโอ้งานเราหนักงานเราหนายดี
เท้า
ท่านโยม
จำย่นน่ะ
อืมท่านโยมมันละ
ครับ
ท่านเงาะละท่านโยม
<coughs> อา
เพิ่น่พาไปเบิ่ง
ที่ว่า อ่า ปู่เอิ้นว่ายักษ์กันล่ะ
เออเออนั่นล่ะ
แม่นบ่ครับ อืม
ไปกลับบัดนี้สุกหลังมึงได้ค่อยฮอดพี่บ่นี่
สุกหลังบาดเดียวกลับมาฮอดพี่เลยลุงน่ะ
เออฮอดพี่เลยอืม
โอ้ย
ไปกลับว่าซั่นเพิ่นก็สุกมา
ครับ
บัดนี้ก็ปู่กับท่านชีผ้าขาวนี่ตาชีผ้าขาวนี่ก็พาไปเล่าวที่บัดไปเบิ่งลูกน้องเพิ่น
ไปเที่ยวประเทศลาวอีก
แมนไปเบิ่งลูกน้องเพิ่นอันนี้บ่ได้ซื้อนี่ว่าซั่น
ครับ
นับเงินอยู่จั่งซี้ล่ะ
ครับ
ผู้นั้นเขามาให้ผู้นี้เขามาให้เป็น
คนเอาเงินมาให้ลูกน้องเพิ่นน่ะ
คนก็ยัง คนก็ยังลุงนี่ล่ะบอกบอกเลขเขาเจ้า
โอ้ อยู่ฝั่งลาว
เขาเจ้าเลย อยู่ฝั่งลาวแต่เขาเจ้าโอนเงินมาให้โอนเงินมาให้มาให้มาให้นะ
ครับ โอ้ให้ว่า
เพิ่นพาไปเบิ่งลูกน้องเพิ่น
ลูกน้องปู่ท้าวชีปะขาว ที่อยู่ฝั่งลาว
แมน แมนมีสองคนเพิ่นสั่นเพิ่นว่าแต่เพิ่นให้เบิ่งผู้เดียว
ครับ
เพิ่นให้เบิ่งผู้เดียว
มีสองคนแต่พาไปเบิ่งคนเดียว
แมน
อื
เพิ่นบอก
ม
เพิ่นบอกเลขนี่ล่ะเขาก็เลยโอนเงินมาให้มาให้บ่ได้ซื้อ
ครับ
เพิ่นเพิ่นห้ามลุงอีกแล้วห้ามซื้อ
เนี่ย ห้ามลุงมาให้ลงทุนอีก
อืมแมน
โอ้โห
ปู ปูกับ
กับปู่เฒ่าชีปะขาวนี่ล่ะ
ถ้า แมนบอกได้ถ้าว่าบ่ต้องซื้อ
บ่ต้องซื้อเด้อบัดนี้
บ่ต้องซื้อ
ครับ
นะเอาคันบ่ซื้อจังได๋ค่อยสิได้แล้วซั่นมันสิมาดอกว่าซั่น
เพิ่นว่า
เพิ่นว่าแมน
อืม โอ้ มันก็เป็นความเพิ่นอีหลีน่ะเนาะ ลองสามตัวตรงลองมาดูจากสามงวดติดลองมาดูขันบ่มาโลด
อืม
เอฟ ซี เพิ่นใจบุญก็หลายหลายดิ
นั่นล่ะเพิ่นก็สิคือคือลูกน้องเพิ่นก็เฮ็ดจั่งซั้นล่ะลูกน้องเพิ่นที่ที่ปะขาวเพิ่นไปบอก
ให้ว่า
ไปไปเบิ่งฮอดหม้องเพิ่นอยู่โอ้เขาเขาสร้างศาลให้เราอยู่ดี
ครับ ครับ
อยู่ดีศาลเรา
ผู้ที่เกี่ยวข้องกับเพิ่นผู้ที่เพิ่นให้เป็นสื่อนี่
ดี แม่น
ห้ามลงทุนห้ามซื้อแค่บอกได้
แม่น แม่น บอกได้
อ๋อแล้วบุญมันสิไหลหลั่งไหลมาดอก
อืมแล้วแต่ แล้วแต่เขาเจ้าสินั่นดอกว่าซั่นเพิ่นว่าแล้วแต่เขาเจ้าสิมาให้ดอก
อื ม มันก็แม่นอีหลีหั่นล่ะ
อืม
มันเป็นเรื่องธรรมดาอีหลี
ก็เพิ่นห้ามเพิ่นเลยห้ามลุงอีกแล้ว
ครับ
บ่ต้องซื้อว่าซั่น
ครับ
เป็นหยังค่อยไปเปลี่ยนเลขปู่ว่าซั่น
อ้าว
แนวลุงไปเอาอันนั้นนะลุงไปเอาหัวมันคือเลขสามบ่ว่าเจ็ดแปดออกแล้ว
ครับ
เลขกันเจ็ดแปดก็ซื้อแต่สามตัว
ครับหกเจ็ดแปด
หกเจ็ดแปดซื้อสามตัวบ่ตัดซื้อสองตัว
ครับ ครับ
ก็ซื้อแต่หกสามแปด
โอ้ผมผมเห็นอยู่ที่ลุงไปซื้อนะ
เออ นั่นละ
<laughs> ลุงซื้อหกสามแปด
นั่นละ
<laughs> กับหกเจ็ดแปด
นั่นละ เออกับเจ็ดแปดก็ซื้อคือกัน
อืม
ก็เลยเวทอันเลขปู่นะจะบ่ต้องไปนั่นดอกว่าซั่น
บ่ต้องไปเปลี่ยนบ่ต้องไปหยัง
เออคือเลขปู่น่ะสิบอกตรงๆคือชีพขาวบ่ได้
อ๋อ
เพิ่นต้องบังๆไว้จักหน่อย
หมายถึงเลขปู่ภูมิอยู่นี่ปู่ผู้ที่เพิ่นเคยมานี่แต่ว่าถ้าของปู่ท้าวชีปะขาวเนี่ย
อืม แม่น บ่มีบัง
บ่บังคือ
บ่บัง
ตรงๆเลย
ตรงๆไปเลย
ให้เจ็ดแปดก็คือออกเจ็ดแปด
ออกเจ็ดแปดแต่ส่วนมากเพิ่นสิบอกสามตัวน่ะ
อืม ครับให้หนึ่งแปดศูนย์ก็คือออกหนึ่งแปด
เออนั่นละ
ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นโอ้
เออบ่ต้องเปลี่ยน
ครับ
คือที่แรกก็หาหนึ่งนั่นแหละ
ครับ
หาหนึ่งหาหนึ่งก็ให้คือกันหาหนึ่งก็ออกสิบห้าคือกันนั่นล่ะก็เลขเพิ่นนี่ละว่าซั่นเลข
อืม ครับ
ชีพขาวนี่ละว่าซั่น
โอ้ยผมรุ่นริบบาทนี่ว่า <coughs> รอบนี้ปูคือปูเท้าชีปะขาวสิเป็นคนให้บาดนี้เอา
จักบ่รู้คือกันเด้อบาดนี้แต่ว่าหันได้แล้วล่ะ
แน่ <laughs> จังซั่น เพิ่นว่าจังได๋เนี่ยล่ะ
ได้มาแล้วเป็นโตนล่ะ
เขียนให้คือเก่า
อืมแต่ว่าแต่ว่าก็นี่ละเลขบนนั่นที่มันออกไปแล้วเนี่ย
หกสองหก
บ่สองเจ็ดหก
สองเจ็ดหก
แม่น
อันนี้คือเพิ่นเขียนให้เลยเห็นบ่ครับ
แม่น
โอ้สองเจ็ดหกให้สามตัวแต่ว่าคืนนี้เพิ่นเขียนยื่นให้บ่ครับ
แม่น
เห็นบ่ว่าปู่เฒ่าที่บ่าวหรือว่าปู่ปู่ภูมิ
อันนี้อันนี้ตอนเอาให้นี่บ่รู้ว่าผู้ใดเอาให้
อยู่นี่ ตอนที่ยื่นมาให้บ่ฮู้ว่าผู้ใดเอาให้แต่ที่แน่ๆ
เออบ่รู้จักว่าผู้ใดเอาให้
ให้อยู่ที่ประเทศลาว
ให้อยู่พุ่นละหม้องพาไปพุ่นละ
มองภาพไป
แม่น
เขียนก่อนบัดนี้ <laughs> อันเดียวเท่านี้บ่ลุงมีมีสี่สองตัวบ่
อันเดียว บ่สองตัวบ่มี
โอ้ยทุกงวดเป็นจังซี่ตลอดเนาะ
เป็นสิตลอด
คันว่าเขียนให้คือเขียนให้สามตัวคือหางเดียวอีหลี
หางเดียวบ่บ่มีสองตัว
ครับคันที่สองตัวกับสองตัวบ่มีสามตัว
คันสองตัวกับสองตัวบ่มีสาม
อืม
ถ้าสามตัวก็คือสามตัว
คักคักคัก สองเจ็ดหกปฏิครับ
แม่น
เพิ่นสั่งความมาจังไหนบ่ครับลุง
เพิ่นก็ว่าบ่ให้ซื้อนั่นละ
เท่านั้นติ
ก็ก็เท่านั้นล่ะก็คือเท่านั้นก็เล่าพาไปเบิ่งเบิดนั่นล่ะ
ครับ
พาไปเบิ่งเบิดลูกน้องเพิ่นมีสองคนเบิ่งผู้เดียวก็พอละซั่นเพิ่นว่า
เบิ่งคนเดียวกับพ่อ
ก็พอนั่งนับเงินรวยๆอยู่
โอ
เบ้้ยเด้อบ่โดนก็ผู้นั้นมาให้ผู้นี้ก็มาให้มาให้มาให้ว่าซั่น
ย ครับ
โอ้ยเนาะสนุกเพิ่นห้าม
โอ้เลขงามดีนี่ลุง
ให้ซื้อ จักงามบ่งามบ่รู้คือกัน
ครับ
บ่รู้คือกันเพราะว่าก็ตามที่เพิ่นให้มา
ครับ
ก็แค่นั้น
รอบนี้แดงจึงครึ่งบ่ครับ
บ่ดิ
บ่ค่อยแดงเนาะ
บ่ค่อยแดง
บ่ค่อยแดง
บ่บ่ค่อยแดง
ครับ
ถ้าเพิ่นผู้เดียวหั่นแม่น
ถ้าถ้าปูถ้าปูพุ่มอยู่นี่นะ
ถ้าเพิ่นผู้เออเออเพิ่นสิตัวใดแม่นเพิ่นสิวงกลมให้เลย
ครับแต่ว่าอันนี้
อืม
บ่แน่ใจว่าปูท้าวชีปะขาวหรือว่าปูพุ่มเป็นผู้เขียนให้
บ่รู้คือกัน
เด้อครับเนาะบ่ฮู้
อืมแม่นแม่นแม่น
แต่ว่าปูใดเขียนให้ก็ลองเบิ่งโลด
นี่อืมก็ลองเบิ่งหันไปสละอันนี้คือความฝันเด้อบ่แม่นที่อาจารย์นั่นอาจารย์นี่เขียนให้
ครับ ความฝัน
คือความฝัน
นะครับแต่ว่าปัญหามีอยู่จุดหนึ่ง
เพราะว่า เออเพราะว่าลุงนอนนาก็คือเป็นแบบนี้ตลอดน่ะ
ครับ
บ่ได้ปิดบังปิดหยังไว้คือปล่อยก็คือปล่อยไปโลด
ครับ ครับ
สิถืกหรือบ่ถืกก็อย่าว่ากันนี่คือความฝัน
ครับ ครับเป็นแค่เพียงแนวทางเนาะลุงเนาะ
แนวทางเออแนวทาง
มานี่หกนี่สามารถตีลังกาได้ที่บ้านนี่
ก็บ่รู้คือกัน
ครับ
ก็บ่รู้คือกัน
อืมให้ เอฟ ซี เพิ่นไปผู้เพิ่นติดตามเพิ่นไปไปจัดการเอาโลดเนาะลุงเนาะ
แม่นแม่นผู้เพิ่นติดตาม
ครับให้ไปพิจารณาเอาเด้อครับผม
พิจารณาเอาโลดพิจารณาเอาเลยสิให้ลุงนอนนาบอกว่าตัวนั้นตัวนี้คู่ตัวนั้นตัวนี้ก็บ่อยากบอกดอกคือถ้ามันพลาดมากก็สิว่าลุงนอนนาเป็นคนจังซั่นจังซั่นจังซั่นสิได้ว่าไป
อ่าคือ
ก็คือพิจารณาเอาเลยคือผู้ใดเคยซื้อจังใดก็เอาตามนั่นล่ะ
ครับ ครับ
เคยเปลี่ยนเคยขึ้นเคยลงอีหยังก็ตามนั่นล่ะ
ครับอย่าให้ลุงเฮ็ดให้เถาะ <laughs> เฮ็ดเอาโลด
ถ้า เออถ้ามัน เออถ้ามันตรงถ้ามันตรงหลายก็สิถึงนำกันเบิดซุคน
ครับ
แม่นบ่
ครับ แม่น
เท่านั้นล่ะแต่ท้าวชีปะขาวนี่ตรงเป๊ะถือถือกันหลายอีหลีเพิ่นให้บ่มีบ่มีนั่นแต่เจ็ดแปดนี่เพิ่นก็ให้ไปออกลาวนั่นล่ะเลขเลขปู่อยู่ดีล่ะ
ครับ ครับ
แต่ว่าท้าวชีปะขาวให้ไปออกลาว
ครับ
จังค่อยมาออกไทยอีก
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นเว้าสู่ฟังเบิดล่ะ
ครับ
หนึ่งแปดศูนย์ก็เลขปู่ชีปะขาว
ครับ
กับสิบห้าก็แม่น
ที่หากะแมน
แม่น
ครับ เลขปูอยู่นี่มีสองมีหกเจ็ดแปดตัวเดียว
หกเจ็ดแปดตัวเดียว
ครับ แต่ว่าปูเท้ายี่ขาวเพิ่นให้ไปออกเล่าวซะก่อน
ให้ไปออกลาว
ครับ
คือหมู่เพิ่นนั่นล่ะ
ครับ เอ้าบานนี้ลุงก็ถือว่าชัดเจนแล้วล่ะสองเจ็ดหกเม็ดเดียวนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันกะ เวลาเวลากะ
อืม
สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีแล้วใกล้จะทุ่มหนึงแล้ว ผมสิฟ้าวกลับไปลงให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งบานนี้แล้วมันสิบ่ทันเนาะอ่ะ
แม่น
อย่างไรก็ขอบคุณลุงหลาย ๆ ครับผม
เอาเอาเอาโชคดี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 